เอกโดยท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าพระคุณธงใจจากวัดไตรมิตรพระเกจิชื่อดังนะพุทธาภิเษกนะคุณประธาน
ได้ เอาประชาสัมพันธ์บอกบุญญาติโยมเชิญชวนญาติโยมไปเรื่อยๆนะ
ในพระเงินพระทองหลวงพ่อโต
โยมทุกคนทุกท่านปิดทองลูกนี้เสร็จก่อนจะลงจากโบสถ์ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนาคโมกันได้เขาเรียกว่าเป็นการเพิ่มเติมเสริมเอาบุญนะครับพอโยมมาปิดทองโยมก็ได้บุญของโยมแล้วก็เพิ่มเติมเสริมบุญการตามสถานีบุญจากตามจุดต่างๆได้โดยเฉพาะ
มีไว้แล้วรวย มีไว้แล้วสวย มีแล้วถูก
สถานีบุญงานบวชนาคหมู่ พระบอกว่า เจริญพรเชิญชวนญาติโยม ร่วมเป็นเจ้าภาพบวชนาคหมู่กันคนละเล็กคนละน้อยได้นะเป็นการเพิ่มเติมเสริมบุญกันครับสวัสดีครับ เจดีปฏิดีปัญญาดีเป็นเด็กดีนะครับ เด็กดีด้วยแล้วก็เป็นต้องเป็นเด็กเก่งนะให้ดีด้วยไม่ได้เก่งนะสาธุนะ
นึกว่ามาญี่ปุ่นแล้วฮะคุณผู้ชมผมมาที่ญี่ปุ่นนะนี่นะ
นะ ผมพูดจริงๆนะ คุณจะถามที่ไหน จากคุณทำเองอย่าง
ภายใน ภายในกองอำนวยการนะครับเวลานี้ ญาติโยมที่ศรัทธา ตั้งใจสมัครใจ จะลงยันหลังมือ ไม่ทนถอย